แชร์ความคิดความเห็นนะครับเกี่ยวกับโครงการแจกเงิน10,000บาทเฟส2นะครับมีคนแสดงความคิดเห็นมาน่าสนใจคนนี้บอกว่าผู้สูงอายุคือกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนและต้องการใช้เงินมากที่สุดอ่าใครเกินมาด้วยประโยคนี้นะครับหลายท่านคงอยากจะฟัง แนวคิดและความความเห็นแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันคนนี้แชร์มานะครับพิมพ์ความคิดความเห็นมาว่าผู้สูงอายุคือกลุ่มเป้าหมายที่เดือดร้อนและต้องการใช้เงินมากที่สุดและเป็นการกระตุน้นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดครับในประเด็นของความเดือดร้อนและต้องการใช้เงินเนี่ยนะครับใช่เลยนะเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยรายได้หนึ่งเลยคือรายได้น้อยนะครับสองคือนะเวลาเขาได้รับเงินเนี่ย นะครับเขาก็ต้องเอาเงินนั้นไปใช้จ่ายจริงๆในการดำรงชีวิตนะครับเพราะเขาไรายได้น้อยไงเงินมันก็จะต้องกลับกลับเข้าไปในระบบใช่ไหมมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแบบอย่างหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะนั้นมันก็เจาะจงเข้ากลุ่มเป้าหมายเลยนะครับเพราะว่าทางโครงการนี้นะครับกลุ่มเป้าหมายคือให้ให้เพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ในเฟสสองเนี่ยชื่อโครงการคือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ กลุ่มผู้สูงอายุนะครับมันก็จะเข้าตรงตัวเลยในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับถ้าเกิดให้เจาะจงไปที่กลุ่มเป้าหมายคือผู้ที่เกษียณแล้วผู้ที่มีเบี้ยยังชีพคนชรานะครับมันก็จะล็อกเข้ากลุ่มเป้าหมายแล้วก็นะครับโอนง่ายด้วยนะโอนส,สะดวกด้วยนะเพราะว่ากลุ่มนี้ข้อมูลมีอยู่แล้วอ่ะนะครับแล้วทุกคนเนี่ยโอนกันได้รับเงินชรานะครับกันหมดเลยนะครับบัญชีเนี่ยไม่มีไม่มีถูกปิดแน่นอนนะครับ บัญชีต้องใช้รับนะครับเงินผู้สูงอายุอยู่แล้วในทุกๆเดือนเพราะนั้นก็จะเข้ากลุ่มเป้าหมายได้ทันทีนะครับทันทีทันใดเพราะนั้นผมผมผมเห็นด้วยนะว่าน่าจะลองปรับนะครับรูปแบบดูเพราะว่าผมว่ามันปรับได้แหละนะครับโครงการนี้คือโครงการนี้มันก็จะมีเฟสต่อไปเรื่อยๆแหละนะครับก็เอาสักเฟสหนึ่งสำหรับผู้ที่ตกหล่นนะครับกลุ่มผู้สูงอายุนะที่ไม่ได้อยู่ในเฟสหนึ่งเฟสสอง นะครับหรือเฟดผู้ไม่มีสมาร์ทโฟนผู้ที่ไม่ลงทะเบียนไม่เคลงทะเบียนนะครับก็อาจจะอเป็นเฟดนี้นะครับถือทาในช่วงไตรมาสหนไตรมาสสไม่ได้ก็อาจจะไปไปลายปีก็ได้อย่างน้อยให้ผู้สูงอายุกลุ่มนี้ได้มีความหวังอะไรแบบเนี้นะครับในในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคนนี้ให้ความเห็นว่านะครับใช่ค่ะเราอายุ65แล้วนะครับอยู่คนเดียวให้คนอื่นทำเขาทำให้ก็ว่า อยู่ขั้นตอนที่3และรอพอมาวันที่22บอกว่าลงทะเบียนไม่ผ่านเสียใจมากเลยอันนี้เป็นกําลังใจให้นะหลายท่านอาพอตรวจสอบสิทธิ์แล้วมันมีปัญหาอะไรแบบนี้มันก็ขึ้นว่าไม่ผ่านนะครับก็มีปัญหาหลายคนเลยนะครับทำให้ไม่ได้รับสิทธิ์เงิน1 0 0 0 0บาทเฟส2ผมลงทะเบียนแล้วนะครับคิดว่าผ่านแต่ทำไมไม่ผ่านไม่รู้ผิดตรงไหนนะครับถ้าเกิดรู้สึกว่ามันทำแม่งทำแม่งสามารถติดต่อ11 1 1, 1, 1 1ได้นะครับ นะติดต่อเข้าไปแต่หลายคนบอกว่าติดต่อยากมากนะครับโทรโทรไปไม่ติดนะครับอายุ60ปีจะต้องลงทะเบียนทําไมส่วนใหญ่จะไม่มีไรายได้อานนี้เห็นด้วยเพราะ60ปีเนะี่ยคือผู้สูงอายุที่กเกษียณแล้วนะส่วนใหญ่จะ,กะเกษียณแล้วบางคนนะครับเขาเป็นคนเก่งจริงนะครับแล้วเขาก็ถูกจ้างต่ออ่านั้นอันนั้นก็มีแต่ส่วนใหญ่คนที่เก่งแล้วก็ถูกจ้างต่อเนี่ยมันจะอยู่ในระดับ ระดับเรียกว่าผู้บริหารหรือระดับที่ปรึกษาซึ่งเงินเดือนเขาเยอะอยู่แล้วละ่ะมันก็จะตัดไปเขาคงไม่ได้หวังเงินหมื่นหนึ่งหรอกนะครับเงินเดือนเขาเยอะอยู่แล้วระดับผู้บริหารน่ะนะแตระ่ระดับเราๆท่านๆระระดับเราๆนะครับที่เงินน้อยๆนะครับหาเช้ากินข้ามพอกเกษียณแล้วบางคนไม่พอกินไม่ได้เก็บเงินมานะครับก็ลําบากลําบากหน่อยนะครับซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่น่าแจากในความคิดความเห็นของผมนะ นะคนนี้บอกว่าก็โอนเข้าบัญชีผู้สูงอายุเลยง่ายๆนะครับหลายท่านให้ความคิดเห็นแบบคล้ายๆกันคือถ้าจะแจกก็ให้กลุ่มผู้สูงอายุเลยนะครับนะผมผมก็หวังว่าคลิปที่พยายามเอาความคิดความเห็นของแต่ละท่านเนี่ยมาแชร์กันเนี่ยนะครับเสียงเหล่านั้นจะไปถึงผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับจะได้ลองพิจารณานะรในเฟสต่อไปเพราะว่า นะครับมันสามารถเปลี่ยนได้หมดอ่ะนะไม่ว่าเฟสไหนนะครับเฟสสามเฟสสี่เฟสอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ลองพิจารณาดูสําหรับกลุ่มผู้ที่ไม่ได้ลงนะครับมาไม่ได้ลงทะเบียนมาแล้วก็เป็นกลุ่มผู้สูงอายุนะครับจริงๆนะที่จําเป็นจะต้องใช้เงินก้อนนี้ในการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือใช้เงินก้อนนี้ในการใช้จ่ายนะครับก็หวังว่าเสียงจะส่งไปถึงทุกๆท,ท่านนะครับที่เกี่ยวข้อง จะได้ลองพิจารณาเพิ่มเติมดูนะครับทุกท่านเห็นเป็นประการใดลองแชร์กันเข้ามานะครับก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออก เอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงกชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยบัญชีมา้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0 0 0 0บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับ2 0แสนถึง5าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุมบัญชีม้าสิม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบ,บอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด,ด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมัน่น แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเร <_ C> e <ak> ื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงุ้นอย่างนี้นะครับจำเอาไว้ว่ามีสติอย่าลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทาความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายใดแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูง จำเอาไว้นะครับ